Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงหรือนึกถึงเขาอยู่ตอนนี้นะคะว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะ ก่อนไปฟังคำทำนายก็รบกวนนะคะ ช่วย Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้เขาคนนั้น Hangman นะคะใบนี้ Hermit นะใบนี้นะคะ นิ่งสนิทเลยนะคะ 5เหรียญ 4ถ้วยนะคะใบนี้ Knight ถือถ้วย หน้าไพ่เขาดูค่อนข้างนิ่งเนาะนะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะนิ่งใส่กัน หรือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกก็ได้นะ ดูเป็นคน introvert อะ ดูเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง จนบางครั้งตัวคุณเองอาจจะรู้สึกแบบมีความเหงา มีความเบื่อหน่าย มีความเศร้านะคะ บางครั้งเหมือนเขาปล่อยให้คุณแบบคิดคนเดียว ทำคนเดียวนะคะ จนคุณบางครั้งก็แอบฟุ้งซ่านเหมือนกันเนาะ ว่าเขาแบบรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เคยสนใจใส่ใจคุณบ้างหรือเปล่านะคะ บางคนเขาก็ดูเพิกเฉย ดูเย็นชา หรืออยู่ดีๆ บางทีก็ดูเงียบนะคะ ไม่ค่อยมีการสื่อสารหรือไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่กับคุณสักเท่าไหร่ บางครั้งก็ดูเหมือนทิ้งให้คุณดูอ้างว้างเดียวดายยังไงชอบกลนะคะ ไพ่9ดาบเนี่ย แต่มีไนท์ถือถ้วยมานะ เดี๋ยวก็ขอเปิดให้หมดก่อน The Sun นะคะ แป๊บนึงนะ ขยับไฟ 4เหรียญนะคะ 4ไม้เท้า 5ไม้เท้า แต่5ไม้เท้าสำหรับนี้เป็นไพ่5ไม้เท้าที่ไม่ได้มีปัญหาเนาะ เป็นไพ่5ไม้เท้าที่เหมือนกับร้องรำทำเพลง มีเสียงดนตรีในหัวใจอะไรประมาณนี้ เหมือนกับมีการบรรเลง ครื้นเครงอะไรประมาณนี้อยู่นะคะ คือสถานการณ์ไพ่วันนี้ก็กำลังรู้สึกว่า คนคนนี้คือบางพลังงานน่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกกับคุณนะคะ หรือบางคนอยู่ในจุดที่เขานิ่งมากนะคะ นิ่งจนเกินไป เงียบจนเกินไป จนตัวคุณน่ะเครียด จนตัวคุณรู้สึกว่า คือเบื่อบางทีเขาก็ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณชวนไปไหนบางทีก็ไม่ไป นะคะ ชวนมาแบบ ไปทานอาหาร ชวนมาบ้าน หรือชวนไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกัน เขาก็ไม่ค่อยไป ไม่ค่อยสนใจ หรือไม่ค่อยที่จะแบบ เข้าร่วมกิจกรรมอะไรกับคุณสักเท่าไหร่ นะคะ จนบางครั้งตัวคุณเองอาจจะรู้สึกแบบคิดมาก นะ น้อยเนื้อต่ำใจ งอนเขา รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเค รู้สึกว่าตัวเองแบบไม่เป็นที่น่าสนใจ ไม่เป็นที่น่าต้องการของเขา ดูเหมือนคุณมองว่าตัวเองแบบทำให้เขารู้สึกรำคาญหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย นะคะ หรือบางคนน่ะ คุณไม่มั่นใจว่า เขาอะมีความคิดมีความรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ นะคะ ชอบคุณอยู่หรือเปล่า ยังรักคุณอยู่ไหม มีความรู้สึกที่ดีกับคุณบ้างหรือเปล่า นะคะ หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยกับคุณอะไรประมาณนี้นะ แต่จากหน้าไพ่อะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะ สิ่งที่เขาเป็นน่ะ คือถึงแม้ว่าเขาจะดูนิ่ง ดูเงียบ ดูเฉย ดูเหมือนกับเป็นคนที่ สันโดษเนาะ หรือบางครั้งไม่ค่อยมีพฤติกรรมหรือการแสดงออกอะไรกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นมาเพราะ ด้วยอุปนิสัยของเขา หรืออาจจะเป็นเพราะเขายังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่ใจก็ได้ นะคะ แต่ดูทีท่าเขาอะ เขาเริ่มที่จะทนนิ่ง เริ่มที่จะทนเฉยกับคุณไม่ไหวแล้วนะ เหมือนความรู้สึกของเขาตอนนี้มันเริ่มมีความรู้สึกว่า คือเหมือนพร้อมแล้วที่อยากจะ take action เพราะเขารู้แล้วว่าคุณน่าจะเครียดเพราะเขาเยอะอะ จากการกระทำของเขาแบบเนี้ย ก็เลยทำให้คนคนนี้เริ่ม นะคะ เริ่มที่จะแบบ หาทางออก หรือกำลังพยายามที่จะ ทำยังไงจะ take action ยังไงดีถึงจะทำให้คุณรับรู้ว่า จริงๆแล้วเขาอะก็รู้สึกดีกับคุณนะ เขาก็รู้สึก มีความชอบ มีความรัก มีความรู้สึกปรารถนาดีกับคุณ แต่เพียงแค่บางครั้ง ตัวเขาเองอาจจะมีเหตุผลจำเป็นบางอย่างด้วย บุคลิกภาพ อุปนิสัยใจคอเขาอาจจะเป็นคนแบบนี้ หรือบางคนเขารู้สึกแบบยังไม่พร้อมที่จะให้ความหวังกับคุณ นะคะ เพราะเขายังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง ส่วนบางคนที่คุณเป็นคนรักกันอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอะ ไม่เหมือนเดิม นะคะ เปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้รักคุณเหมือนเดิม หรือไม่ได้มีเวลาให้คุณเหมือนเดิม หรือไม่ได้แสดงออกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ คุยกันน้อยลง เจอกันน้อยลง อะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ย คนคนนี้เขากำลังได้รู้แล้วแหละ นะคะ ไพ่ The Holy King เนี่ยก็คือ ไพ่ของ Hermit เนาะ คือเขาได้รู้แล้ว นะคะว่าการที่เขากระทำแบบเนี้ยมันทำให้คุณเครียดนะ มันทำให้คุณอาจจะมองค่าประเมินตัวเองแบบกลายเป็น คิดว่าตัวเองไม่มีค่าทั้งๆที่คุณน่ะมีค่าสำหรับเขานึกออกไหมคะ แต่ คนคนนี้เขาแค่ บางครั้งการที่เขาแสดงออกกับคุณดูเพิกเฉยบ้าง ดูเบื่อบ้าง ดูเหมือนรำคาญบ้าง ดูเหมือนไม่ต้องการคุณบ้างอะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากความรู้สึกที่แท้จริงของเขาหรอก เพราะความรู้สึกที่แท้จริงของเขาอะ เขากำลังเหมือนกับต้องการที่อยากจะ มา คุยกับคุณ อยากมี การสานสัมพันธ์ อยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับคุณอะไรประมาณเนี้ย นะคะ อยากที่จะมาหาคุณ ก็รู้สึกว่า คนคนนี้เขากำลังทนกับความนิ่งความเฉยของตัวเองไม่ไหวนะ เขากำลังจะมาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้รับรู้ นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ก๊อฟบอกอันดับแรกเลยคือการที่เขาจะเดินทางมาหาคุณ ใครที่คุณไม่ได้เจอกันนานแล้ว หรือใครที่คุณกับเขา ไม่ได้คุยกันหลายวันหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์หลายเดือน หรือหายเงียบกันไปหรืออยู่ไกลกัน คนคนนี้กำลังจะมาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าบ้านคุณ อยู่ที่หน้าคอนโดคุณ อยู่ที่หน้า ห้องของคุณ คนคนนี้กำลังจะมีการเดินทางมานะคะ เห็นไหม กำลังจะมามอบถ้วย กำลังจะมามอบความรัก กำลังจะนำเหรียญ นำช่อดอกไม้ นำถ้วยมาให้คุณ เขาอาจจะมาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ โดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าว อยู่ดีๆเขามาอยู่ประตูหน้าบ้านคุณ มาเคาะประตูคุณ นะคะ เนี่ย บางคนเขาไปหาคุณถึงที่บ้านเลยนะ เห็นไหมคะ ไพ่เดอะซันเนี่ย นะ แล้วมีไพ่การเดินทางหมดเลยอะ ต่อให้บางคนคุณจะอยู่ไกลกัน เพราะมีไพ่ของหิมะ บางคนอาจจะอยู่คนละทวีป คนละประเทศ นะ หรือบางคนอาจจะอยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอ คนละตำบล คนละหมู่บ้าน นะ เขาก็กำลังจะเดินทางมาหาคุณนะ คือเขาเริ่มรู้สึกว่า อยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้ละ ไม่งั้นคุณจะยิ่งรู้สึกเข้าใจผิดเขาไปกันใหญ่เลย จะยิ่งรู้สึกแบบเครียดไปกันใหญ่ เพราะเขารู้แล้วแหละว่าคุณเครียด แล้วตัวเขาเองตอนนี้คือเขาก็เครียดไง นะคะ เก้าดาบขยายแฮงแมน คือนิ่งไปนิ่งมาคิดไปคิดมากลายเป็นตัวเขาเองนั่นแหละ ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ต่างคนต่างนอนไม่หลับ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเครียด นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า อยู่นิ่งไม่ได้ละ ต้อง take action ต้องมาปรากฏตัวตรงหน้าบ้านคุณต้องมาหาคุณ แล้วการมาหาคุณในครั้งเนี้ยก๊อฟรู้สึกว่าเขาจะมีช่วงเวลาดีๆอยู่กับคุณนานด้วยนะ นะคะ ไม่ใช่ว่าเขามาแล้วก็ไปนะ เป็นพลังงานของการมาแล้วอาจจะมาอยู่ดูแลคุณ นะคะ มาทำอาหาร มาทำกับข้าวกับปลาให้คุณทาน มาดูแลนะคะ ปรนนิบัติพัดวีคุณ มาอยู่ในบ้านเดียวกันกับคุณ ในที่พักเดียวกันกับคุณ นะคะ ทำอาหารร่วมกัน ทำน้ำผลไม้ นะคะ มาดูแลสุขภาพ หรืออาจจะมีการแบบ พาคุณไปร้องรำทำเพลงฟังเพลง หรืออาจจะมาพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อน ไปโฮมสเตย์ ไปสถานที่ที่แบบมีความสุขแบบธรรมชาติแบบสงบก็ได้นะ อย่างเช่นไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนาที่เขามีที่พักโฮมสเตย์เดี๋ยวนี้ นะคะ ที่มีแค่เพียงคุณตามลำพัง แค่เพียงสองเรา นะคะ เขาอาจจะอยากปรับความเข้าใจกับคุณ มีช่วงเวลาดีๆกับคุณ บางคนอาจจะพาคุณไปจิบไวน์ หรืออาจจะมีของเล็กๆน้อยๆมาให้คุณ มีช่อดอกไม้มาให้คุณมาง้อคุณ นะคะ เหมือนเขาจะมีของติดไม้ติดมือมาหาคุณด้วยอะ เพราะฉะนั้นจากหน้าไพ่เนี่ยบางคนเนี่ยนะ อยู่บ้านทานข้าวคนเดียวมานานแล้ว นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเป็นเพื่อนทานข้าวกับคุณ แล้วเขาจะหิ้วของฝากติดไม้ติดมือมาด้วย ไม่ว่าจะจากต่างประเทศ ไม่ว่าจากในประเทศ บางคนอาจจะเป็นคนที่รักสุขภาพทั้งตัวคุณหรือตัวเขา เขาอาจจะมีน้ำผลไม้หรือทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพนะคะ มาให้คุณหรือมีของฝากจากไร่จากสวนจากที่บ้านเขา จังหวัดเขาประเทศเขาอะไรเขามาฝากคุณอะไรประมาณเนี้ย แต่หน้าไพ่คือก๊อฟรู้สึกว่า เขากำลังจะมีการเดินทางอะ เพราะไพ่การเดินทางมันขึ้นไง นะคะ หรือการที่เขาจะมาโผล่ตรงประตูบ้านคุณเนี่ย คุณดูสิ เห็นไหม 2ใบเนี้ย คุณอาจจะตกใจก็ได้นะ วิมาได้ยังไง นะ เขากำลังจะเตรียมเซอร์ไพรส์คุณน่ะ ซึ่งเขาเหมือนรู้สึกว่า ทนกับความเครียดความรู้สึกแบบนี้ของตัวเองไม่ไหวแล้ว เขาต้องแบบมา take action ให้ได้ เขาต้องแบบมาหาคุณให้ได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ แล้วเขารู้สึกว่า เขารู้นะว่าเขาทำให้คุณเครียด ทำให้คุณน้อยใจ ทำให้คุณคิดมาก นะคะ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับอยู่อ้างว้างเดียวดายแบบตามลำพังเหน็บหนาวอยู่ตามลำพังอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้อง take action ให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะ มาทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ทำให้คุณดีใจเห็นไหม คุณนั่งหน้าเบื่อเซ็งสังกะตาย แต่เขามาโผล่ตรงนี้เห็นไหม กำลังจะเอาถ้วยมาง้อคุณ ถ้าคนที่มีปัญหากันแน่นอน เขามาง้อคุณแน่นอน เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาจะทำในลำดับต่อไป นะคะ เพราะเขาทนไม่ไหวแล้วนะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า <coughs> แล้ว คุณกับเขา <coughs> สถานการณ์ความรักต่อจากนี้ไปนะคะ <coughs> จะเป็นยังไง 10เหรียญมาเลยนะ 2ถ้วย ว้าว ไพ่สวยแฮะ 1ดาบนะคะ <coughs> 1ไม้เท้า ไพ่สวยมากเลยอะ เด็กถือไม้เท้า 7เหรียญ ว้าว 8เหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญนะ 4ไม้เท้า ไพ่สวยมากเลยอะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับ 7ถ้วย คุณกับเขานะ จะบอกว่า หลังจากนี้สถานการณ์ความรักของคุณน่ะจะมีความสุขชื่นมื่นหน้าชื่นตาบานกันมากๆเลย เพราะเหมือนเขาได้แบบคัดสรรแล้วแหละ คุณคือถ้วยที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เปล่งประกายที่สุด คุณคือคนที่เขาตัดสินใจแล้วแหละ เลือกแล้วคือคุณ ไม่ว่าเขาจะดูเหมือนกับนิ่งไปเงียบไป เพราะเขาไปมีตัวเลือกอื่น นิ่งไปเงียบไป เพราะเขาไปหาช้อยอื่นๆนะคะ จะยังไงก็ตามแต่ก๊อฟรู้สึกว่าวินาทีนี้ไม่มีใครดีเท่าคุณแล้ว วินาทีนี้ไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์เท่าคุณ แล้วสำหรับคนที่คุณเป็นคู่รัก เป็นคนรัก เป็นครอบครัว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วคนคนนี้หายไปจากชีวิตคุณ คุณอาจจะสงสัยว่าเขาไปมีคนอื่นไหม เขาไปมีตัวเลือกไหม ไปมีช้อยอื่นแล้วมั้ง นะคะ ถึงเขาจะเคยไปมีหรือยังไงก็ตามแต่ แต่สุดท้ายเขาจะตัดสินใจมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะตัดสินใจกลับมาหาคุณ เขาจะตัดสินใจที่จะมาลงเอยกับคุณนะคะ 10เหรียญ นะ เขาจะกลับมาทำให้คุณมีความสุข มาทำให้คุณรู้สึกแบบ มีรอยยิ้ม มีความเบิกบาน มาช่วยคุณทำมาหากิน เก็บเงินเก็บทองเห็นไหมคะ นะ เขาจะกลับมาด้วยรอยยิ้ม กลับมาด้วยความแบบ ความพร้อมอะ พร้อมที่จะกลับมาให้ความสุขกับคุณ พร้อมแล้วที่จะ กลับมาเยียวยาจิตใจคุณ เยียวยารักษาบาดแผลใจของคุณที่ทำให้คุณคิดมาก ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะ เหมือนเขาอะ เตรียมตัวมาแล้วแหละว่าโอเคนะ หลังจากที่นิ่งไปเงียบไปหายไปเขาทรมานใจเหมือนกันเนาะ แล้วความทรมานใจเหล่านั้นหรือความคิดได้เหล่านั้นการตกตะกอนทางความคิดของเขาอะ มันทำให้เขาได้รู้ว่า คุณคือคนที่เขารัก นะคะ แต่สิ่งอื่นใดคนอื่นหรือใครก็ตามแต่อาจจะเป็นคนที่แค่แบบ เขาอาจจะสนุกไปวันๆหรือเขาอาจจะแค่แบบ เขาเรียกว่ามองเป็นของเล่นหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาไปให้ความสุขกับตัวเองชั่วคราวหรือการกลับไปอยู่กับตัวเองชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะคะ <coughs> 7ถ้วยเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นช้อยหรือตัวเลือกนะเกี่ยวกับบุคคลไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็น หลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกเขาต้องการเขาอยากได้เขาอยากทำเขาอยากไปโฟกัส นะคะเขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้นมาจนครบเกือบจะทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายเขารู้สึกว่า สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในเวลานี้ของเขาคือคุณ คือคำว่าสถาบันครอบครัวคำว่าความรัก นะคะคำว่า เรานะคะสองคนการมีกันและกันการมีคุณอยู่ในชีวิตมันทำให้ เขามีพลังแรงกายแรงใจที่จะขับเคลื่อน ในการต่อสู้ในการดิ้นรนในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ในการที่เขาจะมีกำลังใจไปสร้างเงินสร้างงาน นะคะสร้างอาชีพสร้างอนาคตให้กับตัวเองหรือสร้างอนาคตให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ในอนาคตของคุณกับเขามันจะมีการตัดสินใจมีการเริ่มต้นใหม่ นะคะมีการที่คุณกับเขาจะมีโอกาสกลับมาช่วยเหลือดูแล support เคียงข้างกันและกัน นะคะกลับมาดูแลหัวใจซึ่งกันและกัน กลับมาทำให้ความฝันของคุณกับเขามันเป็นความเป็นจริงนะคะทำให้ความรักที่คุณกับเขาแบบ บ่มเพาะกันมานะคะร่วมกันรดน้ำพรวนดินกันมาสานต่อกันมานะมันสามารถที่จะเดินหน้ากันต่อได้อะ คือพลังงานไพ่คุณดูสิเป็นไพ่ของความแบบยินดีปรีดาเป็นไพ่ของการกลับมาเริ่มต้นกันสานสัมพันธ์กันใหม่นะคะมอบความรักที่จริงจังจริงใจให้กันและกันใหม่ เนี่ยแหละคือพลังงานของเขาและคุณ นะคะส่วนใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า เขาแบบปล่อยให้คุณเดียวดายอ้างว้างอยู่ตามลำพังบางคนทิ้งคุณกับลูกไว้ นะคะโดยที่ไม่ได้ดูดำดูดีดูแลอะไรคุณเลยอะ เดี๋ยวในอนาคตเขาจะมาดูแลคุณแน่นอน นะคะเขาจะหันกลับมาดูแลแล้วการดูแลของเขามันจะเป็นการดูแลที่ เขาเต็มใจที่จะดูแลคุณน่ะนึกออกไหมเขาจะไม่ปล่อยทิ้งคุณทิ้งๆขว้างๆอีกต่อไปแล้ว นะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุข คือตอนนี้ที่คุณเคยมองว่าเขาคงแบบ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เนี่ยควีนถือเหรียญ ต่อให้คุณจะสวยหรือไม่สวยต่อให้คุณจะหล่อหรือไม่หล่อ ต่อให้คุณบางคนอาจจะเป็น แม่บ้านนะคะที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแบบ เหมือนไม่มีคุณค่าในสายตาเขาแต่มันไม่จริงเลย นะคะเขายังคงมองเห็นคุณค่าในตัวคุณเสมอ และตอนนี้เขายิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ หลังจากที่เขาอาจจะหายไปเงียบไปหรือไม่ได้สนใจใยดีในความรู้สึกอะไรกับคุณเลยอะไรประมาณนี้ นะคะ เขากำลังจะเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ให้ทุกอย่างมันแบบ มีการเริ่มต้นกันใหม่ นะ มีการกลับมาพูดคุยกันนะ ปรับความเข้าอกเข้าใจกัน กลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันและกัน กลับมาช่วยกัน นะคะ ช่วยกันสร้างครอบครัว สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างอนาคต และเนี่ยก็คือสิ่งที่ คุณและเขานะคะ จะได้ประสบพบเจอในอนาคต นะ โอ้ย แป๊บนึงนะคะ มาดูไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไร Heart Chakra นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือตอนนี้หลายๆคนคือคุณมีปัญหาในเรื่องของหัวใจเนาะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ กลัวความรักนะคะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณมันทำให้คุณรู้สึกแบบ ยังคงเจ็บแป๊บ ยังคงเจ็บปวดใจไม่หายนะคะ หรือบางคนคุณอาจจะต้องแบบ พยายามที่จะฮีลใจนิดหนึ่งเนาะในช่วงเนี้ย นะ พยายามที่จะรักษาหัวใจตัวเอง โดยการเยียวยานะคะ โดยการที่อาจจะต้อง protect ตัวเอง ปกป้องความรู้สึกตัวเอง หัวใจตัวเอง อะไรที่มาทำให้ หัวใจคุณมันดูย่ำแย่นะคะ ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง อย่าเก็บมาใส่ใจ อย่าเก็บมาคิด ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดูแลรักษาตัวเองก่อน รักษาแผลใจอะไรประมาณนี้ Time to go Cupid นะคะ Go for it เหมือนกับ ไพ่กำลังจะบอกว่า มันถึงเวลาแล้วเนอะที่แบบ หัวใจของคุณกำลังจะได้รับการดูแล หัวใจของคุณกำลังจะได้รับการเยียวยา นะคะ การรักษาแผลใจบาดแผลที่มันฝังลึกอยู่ในใจของคุณ คุณอาจจะเจอความเจ็บปวดมาในอดีตจากคนคนนี้ก็ได้ หรือในปัจจุบัน แต่ถึงเวลาแล้วแหละ นะคะ ที่คนคนนั้นเขากำลังจะมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ กำลังจะมาทำความรักครั้งนี้ให้มันมีความสุข มีความสมหวัง นะคะ มาทำให้คุณรู้สึก มีความอิ่มเอมใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงคิวปิด นะคะ spirit guide เทวดานางฟ้ากำลังจะร่วมกันส่งพลังงานดีๆ พลังงานความรัก กำลังที่จะ มอบความรักหัวใจดวงน้อยๆ ให้กับคุณ คุณอาจจะกำลัง จะได้พบกับความรักที่สวยงามนะคะ จากเขาคนนั้นในเวลาที่มันไม่ช้านะคะ ไปจากเนี้ยไพ่อยากจะบอกคุณว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องพาหัวใจตัวเองอะนะคะ ไปพบไปเจอกับความรักที่สวยงามนะคะ จงไปหามันซะนะ คืออย่ากลัวความรัก เพราะจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้น่ากลัว จริงๆแล้วความรักมันคือสิ่งที่สวยงาม แต่ที่มันดูน่ากลัวมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์เองเนี่ยแหละ ของเราหรือของเขาเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกับเขานะคะ มีการปรับเปลี่ยน มีการปรับความเข้าใจ มีการพูดคุยหรือเขาคิดได้แล้ว แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงจากด้านร้ายกลายเป็นด้านดีได้นะคะ ความรักครั้งนี้ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างคุณกับเขา มันก็จะสวยงามนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ ต่อมาค่ะ มาดูไพ่มาดูการข้อความ ก็จะใช้หัวใจดวงน้อยนี้แล้วกันนะ เขาคิดมากนะคะในตอนนี้ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณคิดมากนะ ที่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้บางคนอย่างที่บอกอะ่ะ มันเงียบกันไปไม่ได้คุยกันหรืออะไรประมาณนี้ เขาลืมคุณไม่ได้ เขาก็เลยคิดมากแล้วเขาก็สับสนมากเลยนะคะ เหมือนเขากำลังรู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาห่วงใยคุณมากนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เขารู้ว่าคุณอาจจะโกรธเขาเกลียดเขาอะนะคะ ที่เขาทำกับคุณแต่เขาไม่เคยโกรธเกลียดคุณเลยนะ คุณยังคงเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาเขาเสมอ เขากลัวนะ กลัวว่าวันหนึ่งเขาจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิต หรือกลัวว่าคุณจะแบบหายไปจากชีวิตเขาไม่ให้อภัยเขาอะไรประมาณนี้ เขาอยากจะกลับมาทำให้คุณเชื่อใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง ลืมไม่ได้ซ้ำนะคะ อันนี้ขอเปิดใหม่แล้วกันเนาะ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ ตลอดเวลาเนาะ เขาอยากให้คุณกับเขาจับมือไปด้วยกันนะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการมีอิสระ แต่เขาต้องการที่จะผูกมัดกับคุณ เขาต้องการที่จะแก้ไขทุกอย่างให้ระหว่างคุณกับเขามันกลับมาดีดังเดิม เพราะคุณยังมีค่าในสายตาเขา เมื่อก่อนเขาอาจจะอยากเคยได้แหละความอิสระ แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการมันแล้วนะคะ เขายังคงมั่นคงกับคุณเสมอนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วเขาก็เหงา แล้วเขาก็เศร้าด้วยนะ เวลาที่ไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ หรือว่าเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันน่ะ เขาจะพยายามแก้ปัญหาทุกๆอย่างให้ได้นะคะ บางคนเขาก็แอบชอบคุณมานานแล้วเนาะ สำหรับคนที่เพิ่งคบกัน เพิ่งคุยกัน คุณไม่ต้องกลัวนะ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะเข้ามาหลอกมาลวงคุณน่ะ เขาไม่ได้คิดจะหลอกลวงคุณหรอกนะคะ เขาอยากได้กำลังใจจากคุณ แล้วเขาก็จะเป็นกำลังใจให้คุณเช่นกัน เขาขอโทษ ถ้าเกิดที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ หรือเขาทำอะไรให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เขาอยากกอดคุณมากๆเลยนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย แล้วเขาก็จริงใจกับคุณด้วย เขาไม่ได้คิดที่จะหลอกคุณนะ บางครั้งเขาก็แอบสิ้นหวังเหมือนกันนะว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า บางคนเขาห่างไกลกับคุณน่ะ แต่ความรู้สึกเขาไม่เคยห่างไกลนะคะ ความห่างไกลไม่เคยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ แล้วเขาก็เชื่อเสมอว่าคุณน่ะ คือพรหมลิขิตรักของเขานะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคือความคิดความรู้สึกของเขาประมาณเนี้ย และคือข้อความที่เขาอยากจะส่งผ่านมาบอกคุณนะคะ ก็คือประมาณนี้เลยนะ ขอทุกคนมีความสุขสมหวังสำเร็จนะคะ โชคดีนะ สวัสดีค่ะ